ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoMaster ช่องที่รวบรวมข้อมูลและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกระบะรุ่นฮิตที่ครองใจผู้ใช้งานมาอย่างยาวนาน กับรถกระบะฟูลไซส์รุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งในชีวิตประจำวันและในงานบรรทุกหรือออฟโรดระดับหนัก พร้อมทั้งยังแฝงไปด้วยความหรูหราร่วมสมัยที่หาได้ยากในรถประเภทนี้เริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอก Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแรงบึกบึนและโดดเด่นในสไตล์อเมริกันอย่างเต็มเปี่ยม กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ผสานกับไฟหน้าเลดทรง C-shape ที่ให้ทั้งความสวยงามและความสว่างชัดเจนในทุกเส้นทาง พร้อมเส้นสายตัวถังที่ดูทันสมัยมากขึ้นและยังมีการปรับปรุงวัสดุตัวถังให้มีความแข็งแรงแต่เบาลงด้วยอลูมิเนียมเกรดสูง เพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันและรองรับการใช้งานที่หนักหน่วงได้มากกว่าเดิม ล้ออลลอยลายใหม่มีให้เลือกหลากหลายขนาดตั้งแต่ สิบแปด นิ้วจนถึง ยี่สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยโดยมีรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Lariat King Ranch Platinum และรุ่น Tremor หรือ Raptor สำหรับสายลุยที่ต้องการสมรรถนะสูงสุดในการออฟโรดสำหรับภายในห้องโดยสาร Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วในรุ่นสูงพร้อมหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสอง หรือ สิบห้าจุดห้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นพร้อมรองรับระบบ Sync สี่ ซึ่งเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหลทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ชาญฉลาดและตอบสนองไว เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นในรุ่นสูงสุด คอนโซลกลางถูกออกแบบให้พับเก็บได้เพื่อใช้เป็นโต๊ะทำงาน หรือพักผ่อนระหว่างการเดินทางระบบเสียง Bang and Olufsen พร้อมลำโพงคุณภาพเยี่ยมสูงสุดถึง สิบแปด ตัวให้ประสบการณ์ความบันเทิงแบบรอบทิศทาง ในด้านของขุมพลัง Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดสาม ลิตร เครื่องยนต์ EcoBoost วี หก ขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร และ สามจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้แรงบิดมหาศาลรวมถึงรุ่น Hybrid Power Boost ที่เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้ทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองไว โดยทุกรุ่นรองรับระบบขับเคลื่อนทั้งแบบ สอง ล้อหลังและ สี่ ล้อซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในเส้นทางธรรมดาและทางสมบุกสมบัน Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพั พันยี่สิบห้า ยังโดดเด่นเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย ด้วยระบบ Companion Pilot สามร้อยหกสิบ ที่รวมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงไว้ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันที่คมชัดสูงช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือที่แคบง่ายดายยิ่งขึ้น มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง และระบบช่วยควบคุมการทรงตัวในทุกสภาพถนนอีกหนึ่งความพิเศษที่ทำให้ Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นนี้น่าสนใจคือความสามารถในการลากจูงและบรรทุกที่ยอดเยี่ยม โดยมีความสามารถในการลากจูงได้สูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ ประมาณ หกพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และรับน้ำหนักบรรทุกได้มากถึง สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง พร้อมทั้งยังมีระบบช่วยถอยรถพ่วง Pro Trailer Backup Assist ที่ช่วยควบคุมทิศทางพ่วงได้อย่างแม่นยำเพียงหมุนสวิตช์ไม่จำเป็นต้องฝึกหัดถอยรถพ่วงอีกต่อไปสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลายทั้งเพื่อครอบครัว ธุรกิจหรือการลุยหนัก Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่ครอบคลุมที่สุดทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยสมรรถนะและความสะดวกสบายมาพร้อมกับตัวเลือกสีและอุปกรณ์ตกแต่งที่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของผู้ใช้ และยังรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่สามารถควบคุมการล็อกปลดล็อกตรวจสอบสถานะรถหรือแม้กระทั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลาโดยรวมแล้ว Ford F หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับรถกระบะให้ก้าวข้ามความเป็นเพียงรถใช้งาน มาสู่ความเป็นยานยนต์อัจฉริยะที่สามารถตอบโจทย์ทั้งชีวิตส่วนตัวและงานอย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุย พร้อมหรูพร้อมเทคโนโลยีครบถ้วนรถรุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน หากคุณชอบรีวิวแบบนี้จาก AutoMaster อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับ